รวมถึงหลายพื้นที่ ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการฟุ้ง ของกลุ่มประมงก่อนก็กลับมาระบาดอีก ท่านเห็นยัง ผมบอกแล้วมันจะรอบสี่รอบห้าไม่รู้ที่จะต้องทำงานกันต่อเชิญทางนายแพทย์สาธารณสุขครับ
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะกรรมการทุกท่านนะครับ แล้วก็ยอดผู้ป่วย หายแล้วนะครับหกสิบแปดรายนะครับเสียชีวิตหนึ่งรายนะครับแล้วก็วัคซีนเราก็กำลังดำเนินการฉีดอยู่นะครับส่วนในเรื่องของรายละเอียด ที่ว่ามีการติดเชื้อของจังหวัดเรานะครับว่ามีที่แพปลาเนี่ยจะนำเสนอโดยท่านรองนายก
ห้ารายนะครับ ผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยสองรายนะครับรักษาหายแล้วหกสิบแปดรายนะครับที่กำลังรักษาอยู่สามสิบสามรายก็เป็นคลัสเตอร์ของแพปลาที่คุระทั้งหมดนะครับ
ถึงวันนี้นี่รวมแล้วกี่ราย
สามสิบสาม
จากสิบเท่าไหร่
สามสิบสามท่านการสรุปความเชื่อมโยงนะครับของผู้ป่วยคลัสเตอร์แพปลาที่เราพบล่าสุดนะครับก็จะมีในส่วนของตัวแพปลาชานนท์นะครับที่ที่พบผู้ป่วย
ไอ้ไตที่กลับไปประจวบ ไม่ไม่ได้อยู่ทางนี้ใช่ไหม
ครับก็ก็เจ็ดสิบเจ็ด สิบเอ็ด เจ็ดสิบสองก็ทำงานในออฟฟิศที่แพปลานะครับแล้วก็เจ็ดสิบสามก็จะเป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านของรายที่เจ็ดสิบสองในส่วนของผังการจอดเรือนะครับสไลด์ถัดมาก็จะให้เห็นสินค้าทางเรือนะครับก็จะไปโป้นะครับก็จะเป็นศูนย์ที่จะควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกนะครับโดยระบบการสื่อสารก็จะอย่างที่นำเรียนนะครับต้องแจ้งล่วงหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นก็จะมี
ได้เจอที่ เป็นโรงเรียนเก่านะครับแล้วก็เจาะเข้าไปหาเจ้าของนะครับก็ก็ต้องขอขอบคุณท่านคุณป้าวราพรนะครับก็อยู่กับพวกเราตั้งแต่ ทั้งวันจนค่ำจนมืดฝนตกท่านก็อยู่นะครับไปคุยกับคุณเจ้าของโรงเรียนด้วยกัน จนนั้นจะทำยังไงต่อนะครับเช้าขึ้นกลางคืนนั้นก็โดนอีกแล้วนะครับชาวบ้าน นะครับ ยังไงโรงพยาบาลสนามก็ต้องตั้งอยู่ที่อำเภอคุระบุรีแต่จะทำยังไงก็ต้องว่ากันนะครับก็ต้องหาทางดำเนินการ แล้วก็แนวทางอีกอันหนึ่งก็คือใช้เรือนั่นแหละนะครับเป็นที่ ควบคุมโดยออกไปทอดสมอแล้วก็ ดูแลตรงนั้นไปนะครับเรือใครเรือมันนะครับก็น่าจะเป็นแนวทางอันหนึ่งที่อยากจะขออนุญาตเรียนคณะกรรมการ
ก็พี่น้องประชาชน ในชุมชน บ้านหินลาด คนที่ไม่พบเชื้อหรือว่ายังยังปลอดเชื้อหรือปลอดภัยอยู่เนี่ยทุกคนก็มีความวิตกกังวล นะครับ พี่น้องประชาชนชั้นนอก ก็มีความวิตกกังวล ผมประเมินสถานการณ์ว่าที่เขาดูแลตัวเองทั้งหมดเนี่ย ก็ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์ไปนะครับมันก็มีบ้างเจอก็พูดกันว่าต้องสวมหน้ากากนะครับที่อำเภอก็ได้ไป ตรวจเชิงรุก จำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคน